สวัสดีค่ะวันนี้ทีมงานเราได้รับภารกิจให้ค้นหาปลัดชาวบ้านซึ่งวันนี้ทีมงานเราก็จะเลือกปักหมุดที่นี่ค่ะและตอนนี้เราก็อยู่กันที่ชุมชนปลาดเก่านะคะพร้อมหมอนวดประจําชุมชนนะคะที่คนในชุมชนรู้จักกันอย่างดีค่ะไปค่ะเดี๋ยวเราไปทําความรู้จักกับหมอนวดพร้อมกันเลยนะคะหมอนามองกาปอเน่อัเจียบาโกจี Bagus, Cik. Amak-amak berapa, lah? 42. Amak, di sini lama lagi. pergi? Lama, apa Berapa tahun dah tu, di sini, dah? Dari 40 tahun lebih. Uh, 40 tahun lebih, lah? Ya. Hmm. Uh. Uh. Lalu, ni, lalu, uh, orang ke, ada orang apa lagi, dah? Ada, mesti ada, kejayaan ke, tu, lah. Amak, Uh, mau sini ni banyak orang yang okay? mari duduk dulu kot bek tu. tak ada. Oh, lah ni tak ada lah lah. Hmm. Tapi hari tu ramah eh. dah. Hmm. Ah, ya. Mak, lepas tu orang oh, yang ambil dulu tu belum nak yadi tu bawa mo tak eh. Mak, yang mari diri je okay, ke yo ke bek no? Mari diri je. Mari diri je. Lepas tu bawa. Lenggu mari tu, hei yang Bapak asing tu Bapak Muda Jinan kata Bapak siapa pun rasa baca lah maya tu hmm. Lama mana tu yo um, magi kau mak apa apa Kau yang mari dengan diri tak ingat. Yo. Oh, tak ingat. Hmm. Hmm. yo Tak ingat tak tahu tu yang magi, Ke mari Yang mari magi tak khabar baik tu lah. hmm. oh pas duduk fubak orang, besok fubak orang sepuluh, teruk-teruk, teruk-teruk, teruk Oh, fubak orang ni jenis bekno tak mau. Salah rumuk, salah rumuk. Oh, salah rumuk, pala lutut. Hmm. Salah rumuk, salah kaki. Salah sini. Kelijak bek tu hmm. lah. Mari, mari, mari. mari pak ni mari. Orang kat mana tak mari mak? Ada macam-macam. Oh, ada macam-macam Mak patu, dia mau duk mari nguruk dengan mak tu. หมอเกือบตุกขี่กอดานุวาปุ่นนี่กันเด้อเลยกันเด้ออย่าดีต่อขี่กอด้วยหมอพัดเดโมดกสเดก็ห์ุกหลัยๆทุวับปุ่ตัวลิ้มวัดตัวที่อีกคนเดโมะอ่ะโอเคค่ะทางหมอนวดนะคะวันนี้เดี๋ยวจะให้หมอนวดทดลองสาธิตนะคะให้นวดนักศึกษาทีมงานของเรานะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ไปเลยค่ะรู้สึกผ่อนคลายรู้สึกผ่อนคลายไหมคะรู้สึกผ่อนคลายมากค่ะผ่อนคลายนะคะนะคะก็จะเป็นการนวดกดจุดนะคะการนวดกดจุดแบบดั้งเดิมนะคะแบบปรลาดชาวบ้านในวิธีสมัยโบราณเนาะถือว่าเหมาะเขานวดดีเลยนะคะนวดดีมากสบายไปเลยนะคะให้การนวดกดจุดการนวดคลายเส้นนะคะจากปรลาดชาวบ้านนะคะ วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณม้อยามมากๆนะคะหมอโนดประจําชุมชนที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญในการถ่ายทําของพวกเราในครั้งนี้ด้วยนะคะและสําหรับใครที่สนใจอยากจะมานวดนะคะก็สามารถแวะเข้ามาได้เลยนะคะพิกัดจะอยู่ตรงตลาดเก่าซอยสิบอำเภอเมืองจังหวัดยะลาและตอนนี้ได้เวลาที่นุชและทีมงานขออนุญาตไปนวดตัวให้ผ่อนคลายกันก่อนนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ ะก็จะมีเยวรานเส็ล้วเส็ลวเ็นวดนะคะซึ่งจะเป็นเออ่ <c oughs>